สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับทุกคนก่อนจะไปดูอย่าลืมกดติดตามกด Like กดแชร์ Subscribe กับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับ Defender อีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ไม่กดติดตามระวังน้องพีไปอัดตูดคุณเจอกันในคลิปโอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Anime Defender อีกแล้วอีกเช่นเคยอีกเหมือนเดิมอีกแล้ว Anime Defender ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ AFK สำหรับน้องๆคนไหนที่ AFK แล้วมันพลาดนั่นเองสำหรับใครที่อยากให้ผมแจกไฟล์ไม่ว่าจะเป็นแจกไฟล์ AFK หน่อยครับพี่พี่ครับผมอยากได้ไฟล์ AFK ครับผมขอ AFK ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ AFK แบบชัวร์ป้าบๆไม่ให้หลุดหรือว่าจะเป็นการ AFK แบบชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองหรือว่า AFK ใน Infinite ก็จะเป็น AFK ใน Infinite ก็จะได้แบบเพชรวันละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เพชรต่อวันเลยนะครับ Infinite อันนี้นั่นเองก็ได้เพชรแบบโคตรเยอะโคตรอันตรายนะครับทุกคนก็ตัดไปที่หน้าแอปสองกันเลยทุกคน let's go โอเคนะครับน้องชายทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าของคอมพิวเตอร์ของพี่แล้วนั่นเองเป็นหน้าหลักของคอมพิวเตอร์ของพี่อ่าเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนวิธีสำหรับการที่ทุกคนเนี่ยต้องโหลดกันนะครับว่าจะโหลดอะไรบ้างทำอะไรบ้างนั่นเองสำหรับแอปแรกที่ต้องใช้นั่นก็คือแอป Mumu แอป Mumu เป็นแอปยังไงทุกคนเข้าไปที่ Google เลยปาพิมพ์ไปเลยครับ Google เข้าไปที่ Google เสร็จปุ๊บให้ทุกคนเข้าไปที่อะไรของอีเมลทุกคนนะครับจากนั้นให้ทุกคนพิมพ์ว่า Mumu Player นะครับก็จะเป็นแอปอ่านี่เลย M U M U Player นี่นั่นเองจะเป็นแอปตัวนี้นะครับสำหรับกดเข้าไปที่เว็บแรกเลยก็จะเป็นแอปตัวนี้สำหรับ Mumu Play สิบสองให้ทุกคนกดดาวน์โหลดนะครับส่วนตัวผมเนี่ยดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับให้กดเข้ามาที่แอป Mumu Play สิบสอง นั่นเองสำหรับใครที่เป็นภาษาจีนนะครับอย่าตกใจนะคนกดไปที่ตั้งค่าตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะสอนปรับภาษาด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นภาษาจีนนั่นเองก็กดไปที่ตั้งค่าของในแอป Mumu จากนั้นทุกคนเลื่อนมาข้างล่างให้ทุกคนเนี่ยไปที่ระบบนะครับไปไปที่ระบบตรงนี้เลยตรงงงๆนะกดเข้าไปจากนั้นไปที่รูปโลกที่แปลภาษาตรงนี้นะครับมันจะเป็นของทุกคนเนี่ยจะเห็นรูปโลกจะอ่านไม่ออกแล้วเป็นภาษาจีนกดเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปตรงภาษาตรงนี้เลยอันแรกแล้วกดเพิ่มภาษานะครับจากนั้นนะครับเลื่อนหาภาษาไทยไม่ก็ภาษาอังกฤษตามที่ทุกคนถนัดจากนั้นก็เพิ่มเข้ามาแล้วก็ลบภาษาจีนอันเก่าทิ้งไปโอเคอันจะเป็นภาษานะครับเรามาดูการปรับจอกันนะครับอ่าการตั้งค่าของผมในการตั้งค่าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยก็จะเป็นอ่าสำหรับคอมใครไม่แรงก็ปรับ หกจี นะครับสอง core นั่นเองก็เลื่อนลงมาเลย แล้วก็จอเนี่ยจะปรับเป็น หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย นั่นเอง ดี พี ไอ ก็จะเป็น สองพันสี่ร้อย นะครับปรับตรงนี้ให้ตันเลยแล้วก็กดยืนยันแล้วก็รีเลยนะครับผมแล้วก็ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอิน Play Store โหลด Roblox เนี่ยก็ให้ทุกคนไปล็อกอินแล้วก็ดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับหลังจากล็อกอินโหลดมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ทุกคนมาที่ Discord นั่นเองก็จะเอ่อลิงก์ Discord ตัวนี้ไว้นะครับเป็นลิงก์ Discord สำหรับโหลดอ่าเป็น ที่ AFK นะทุกคนเป็นสำหรับเอาไว้ AFK นั่นเองก็จะเป็นของพี่ฟิวเลยนะครับผมเป็นของคุณฟิวคนนี้คนนี้นะครับเป็นเจ้าของของลิงก์ที่ทำสำหรับการ AFK นั่นเองให้ทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดตัวนี้มาเลยนะครับผมเมื่อทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ลูกศรลงมาตรงนี้ของแอป Mumu Player นะครับแล้วก็กดไปที่รูปเมาส์กับวิดีโอตรงนี้กดปุ๊บก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้ทุกคนเนี่ยโหลดตรงนี้นะครับตรงที่เมาส์ผมชี้เลยกดเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็กดอันแรกปุ๊บ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เพิ่มมาเลยนี่ของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Infinite สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด Next God นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยสำหรับ อ่าการ AFK เนาะก็กดปุ๊บเพิ่มเข้ามาเลยนะครับ หลังจากเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นตัวนี้นั่นเองก็จะเป็นตัวนี้เลยที่เพิ่มเข้ามาสำหรับ delay ในแอปนะครับอย่าลืมปรับเป็นอันนี้นะทุกคนถ้าไม่ปรับเป็นอันนี้มันจะไม่สามารถ AFK ได้นั่นเองมันจะได้ AFK ได้แค่ครั้งเดียวนะครับให้ปรับตรงนี้เป็นอ่าให้ปรับเป็นตรงนี้ตอนแรกจะเป็นแบบนี้ทุกคนปรับเป็นอันนี้นะครับผมแล้วก็ปรับ delay สำหรับคอมใครไม่แรงผมให้ปรับ delay เป็น ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็กด save ปึ๊บอ่ะหลังจาก save เสร็จเนี่ยทุกคนไปเข้า Roblox นะครับผมเข้า Roblox กันเลยอ่ะหลังจากทุกคนได้ทำการเข้า Roblox หรือว่า login Roblox เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้ทุกคนเนี่ยเข้าเซิร์ฟ V ของทุกคนเลยเป็นเซิร์ฟ V เท่านั้นนะครับแนะนำหลังจากน้องๆได้ล็อกอินเข้ามาใน Roblox หรือว่า Map Anime Defender เป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างให้ทุกคนต้องปรับเนี่ยก็คือจุดสามจุดตรงนี้เลยควรมองหานะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าตั้งค่านะครับ แล้วก็ปรับคุณภาพต่ำเนี่ยเปิดไว้แล้วก็ กล้องเขย่านะครับปิดไว้ทุกคนอย่าไปเปิดนะแล้วก็สั่นสะเทือนให้เปิดไว้เหมือนกัน แล้วก็ข้ามเคลื่อนอัตโนมัติเปิดไว้นะครับผมแล้วก็ตำแหน่งของการอัพตัวละครเนี่ยให้ปรับเป็นขวามือเท่านั้นนะครับให้ปรับเป็นขวามือนะสำหรับใครไม่ปรับระวังไม่ได้เด้อแล้วก็ให้ปิดเอฟเฟกต์ไปเลยไม่งั้นมันจะค้างนะครับทุกคนโอเคหลังจากนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยกดจุดสามจุดขึ้นมาเวลาเข้าจอมาห้ามขยับนะครับถ้าขยับเดี๋ยวมันก็ก็ขยับได้แหละอ่ะขยับได้ปกติแต่ว่าห้าม ซูมจอห้ามอะไรอย่างงี้นะครับผมอ่าหลังจากนั้นทุกคนกดจุดสามจุดลงมาแล้วก็ไปที่เมาส์เหมือนเดิม อ่าหลังจากที่ขั้นตอนเมื่อกี้ผมสอนไปนะครับอัปโหลดเนี่ยทุกคนกด เริ่มตรงนี้ไปเลย อ่าหลังจากเริ่มก็รอสักนิดสักหน่อยนะครับแล้วมันก็จะกดเองอัตโนมัตินั่นเอง ส่วนตัวละครเนี่ยผมแนะนำเอาไว้ให้ไว้ช่องแรกกับช่องที่สองนะครับเป็นช่องนี้เลยเป็นช่อง สองช่องแรกนะครับเป็นตัวที่แบกทุกคนได้ตีแรงหรือว่าไม่แพงมากจนเกินไปไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือว่าไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตัวละครที่แนะนำก็จะประมาณนี้อ่ะสำหรับใครที่มาถึงขั้นตอนนี้นะครับเข้าเกมมาอย่าขยับจออย่ากดอย่าอะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับอ่าแอปที่สอน AFK ตอนนี้นะครับสามารถพับจอได้สำหรับใครที่กลัว แบบว่าจอต้องอยู่เฉยๆนะมันพับจอได้ทุกคนพับจอได้ปกติเลย ก็จะโอเคสำหรับใครหลายๆคนมากๆเลยนะครับที่ ชอบดู YouTube ชอบดูอะไรวิธีพับจอเนี่ยอย่าไปยุ่งอะไรกับมันมากนะครับทุกคนเนี่ยกด Windows ขึ้นมาแล้วก็ไปเล่นอะไรก็เล่นนะครับเพราะว่าถ้าลากเมาส์ไปเลยเดี๋ยวจอหน้าจอมันจะหมุนนะสำหรับการ auto AFK อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการวางตัวละครมั่วนะครับวางเขาเรียกว่าอะไรวางทุกจุดที่มีใน map นั่นเอง สำหรับใครเกิดตรงไหนก็ไม่กลัวมันพลาดนะครับเพราะว่ามันวางได้อัตโนมัติโอเคเดี๋ยวผมให้เครดิตพี่ฟิวอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นพี่ฟิวนั่นเองที่ทำผมก็เอามาแจกจ่ายต่อนะเพราะว่าอ่าบางคนถามมาผมก็ใช้ของพี่เขาอยู่เหมือนกันดีมากนะครับพี่เขาทำ AFK เก่งสุดๆอ่าไม่ต้องกลัวว่า monster จะหลุดหรือว่าตีไม่เข้านะครับเพราะว่า AFK ตัวนี้เนี่ยมันจะอัพให้ทุกคนอยู่ตลอดเวลานะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ AFK สำหรับคอมใครก็ไม่ไหวเนี่ยก็ใช้เป็น Tiny Task เหมือนเดิมเดี๋ยวผมก็จะแจกมาด้วยนะครับเป็นด้านล่างนั่นเอง อ่ะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับใครอยากได้เพชรไปเปิดร้านหรือไปขายเนี่ยผมแนะนำเลยเจอกันนะครับ อี พี หน้าบ๊ายบาย
ラブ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 。